F N O สอง F N K E สาม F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  N K E E สี F O U K สี สีไอ้นั่นสีอันนี้คือ สี สามโอ้สามสามโอ้ถูก F F T V E ห่าง ห่างแหละ ห่างนะ ห่าง Z T N F Z T X หก น้ำหกจ้า เงียบปิดก่อน E T G N F แปลง Z E V E N เจ็บ N T N E Night เก้า F E N สิบ ten สิบ N E X ใหม่ U U O U K คุณ ของคุณ N F ของฉัน T N T Z นี่ T N A F นั่นไง บวกเร็วนั่นไง T F A N T เศร้า เศร้าเลย Z A P มีความสุข เศร้าปุ๊บมีความสุขปั๊บเลยโอ้สุดยอดมาก N A P P Y สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีเขียว สีเทา สีที่เขาไม่เอา P K O N N สีเขียว G K E Y สีเทา O K A N E F E สีส้ม P T N K สีชมพู P U K P T สีม่วง K E B สีแดง N M N T F E สีขาว P B B T A C A C K สีดำ Z N K T T เล็ก B B T G Big ต้องเติม big คำโตๆใหญ่มาก F F N T N ผ่อน ผอม F A T อ้วน อ้วน C P T S เบิร์ดสามารถ A A B O U T F อัพโบประมาณ A A B O V E อบัก หนึ่ง เหนื่อย A C F S พิเศษแสดง A P P at บวก A F K A T P B First กลัว A F F E K After หลังจาก A G A A T Again อีกครั้ง A G N T S Against นาน A G E S อายุ A G O Ago มาแล้ว A G K E E Again เห็นด้วย A T K แย่อากาศ A T T ย้อยทั้งหมด A T T O N Allow อนุญาต A T Z O Also ด้วย A T N A V A Over เสมอ A A N F เป็น A M O N Among ระหว่าง A N ยอช หนึ่ง A T N A S และ A N G T H S ก่อน A N G T E ยอร์ก มุง A N T A T S มันโลมันเหลือ A N A N H M E K อาร์ เชส ตอบ A U N F อาร์ต บาร์ A N A N Y แอนนี่ ใดๆ A P P E A K อะเฟด อะเฟิร์ส ปราด A P P T E แอด แอทเทิร์ด แอป แอป แอปเปิล A K E A แอเรีย พื้นที่ A K N อาร์ แขน A K K A N G E จัดแจง A K K N T V อัดอัดไลมาถึง A K T F อาร์ต ศิลปะ A S A S S ขนาด A K อาสม อ่าน A S T B A B A B Y เบบี้ เด็ก A B A C K แบ็คหลัง B A B A B A T D A P เบิร์ด เร็ว B A T T บล็อกลูกบอล บอล A B A N A N A บานาน่ากล้วย A B A N B แบด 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 วงดนตรี B A N K แบด แวะ แวะ ธนาคาร B K B A K บาร์ ร้าน ร้านหลวงแทง B A K A T บาร์บรอ ช่างตัดผม B A Z แบสถาน B A Z T เบอร์ซิง พื้นที่ B A Z T T แท B A F แบส ค้างคาว B E B ผึ้ง B E A C H บี ช้างลาว B A T แบท หมี B E C D E D B E A U F T F U T beautiful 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 สวย B E A U F U beauty สวยงาม B E C A U Z E because เพราะว่า B E C E because กล่าวเป็น B E B bird เตียง B E E K เบียดเบียดเบีย B E F O K E before ก่อน B E G T H begin เริ่ม B E N T N B behind หลัง B E T E V E believe เชื่อ B E T T bet กระหรือ B E T O N M B O B D B O below ได้ B E Z E beside ข้างๆ B B E Z D beside ดีที่สุด B E F F D E F F better ดีกว่า D B E N E E between ระหว่าง B E B T G big ใหญ่ B B T K E bike จักรยาน B T K B bird bird นก B B T S big ส่วนใหญ่ B T F F E K beat beetle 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 ขน B T A C C T B T O C C block ข้างส่วนลึก B T O O P plug เลือด B T O N borrow borrow ทัส B T O N เอ่ออ่านแล้ว B T U blue สีฟ้า B O K B board กระดาษ B O K Boat เรือ B O P Y ยืดดี ร่างกาย B O N E Bone กระดูก B O O K Book หนังสือ B O K K T N E อิ